แอน สิเรียม สวมชุดไทยทำบุญทอดกฐินพระราชทานสวยสง่า งดงามไร้ที่ติ สวยสง่างดงาม แอน สิเรียม สวมชุดไทยทำบุญทอดกฐินพระราชทานที่วัดสิเรียมพุทธารามจ.ศรีสะเกษแฟนๆแห่อนุโมทนาบุญเพียบเปิดโมเมนต์ปลื้มปริ่มอินบุญมาให้เหล่ากัลยาณมิตรและแฟนคลับได้แห่อนุโมทนาบุญกันรัวๆอีกคนสำหรับนักแสดงสาวขวัญใจมหาชนอย่างแอน สิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ที่ล่าสุดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เจ้าตัวก็ได้ออกมาแชร์ภาพสวยงดงามในลุคสวมผ้าไทยสีม่วงสะดุดตาทำบุญทอดกฐินพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่วัดสิเรียมพุทธารามจ.ศรีสะเกษให้แฟนๆได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกันนี้แอน สิเรียมก็ยังได้ร่ายแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า ทำบุญทอดกฐินพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ วัดสิเรียมพุทธารามประจำปี 2566 จังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญมาในครั้งนี้ทุกช่องทางไม่ว่าจะร่วมบุญใส่ซอง โอนผ่านช่องไทยอ่างออนไลน์โรงทานและที่ได้เดินทางมาร่วมงานทอดถวายกฐินด้วยกันที่วัดนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญและเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ